สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละแนวทางแค่นั้นนะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นของเราก็คือ เจ็ด กับ เก้า ตัวรองก็คือ ศูนย์ กับ สอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เด้อ จับคู่ก็ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดสอง สองเจ็ด สองศูนย์ ศูนย์สอง สองเก้า เก้าสอง นะคะ ตามตัวก็ เจ็ดศูนย์เก้า เก้าสองหก ศูนย์เจ็ดสอง เก้าสองเจ็ด นะ ต่อไปเป็นเยอรมนี แปดกับเก้า เจ็ดกับหก หกกระดกเก้าเด้อ ที่จริงเราจะจับแปดกับหกแล้ว แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะ ถ้าหกก็หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด หกเก้า ถ้าเจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า นะคะ แปดเจ็ดเก้า หกเก้าแปด สี่หกแปด เจ็ดเก้าหนึ่ง แล้วก็สองแปดหก นะ ต่อไปเป็นรัสเซีย ตัวเด่นก็คือศูนย์กับสาม ตัวรองก็คือห้ากับแปด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามเก้า จับคู่ก็ศูนย์สาม สามศูนย์ สามห้า ห้าสาม สามแปด แปดสาม ศูนย์แปด แปดศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ สามแปดศูนย์ แปดสามห้า สามห้าศูนย์ ห้าแปดศูนย์ หรือจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ นี่จับเลขสี่ตัวกับสี่ตัวทั้งสามแนวทางนะ มาตั้งอันไหนตรงกันก็จด เจ็ดกับเก้าเหมือนกันจด อันไหนต่างกันก็จดเข้าไปเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสามแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อังกฤษน่าจะแจกนี่เลขต่างกับเขามันจะแจกเขาทุกครั้ง สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ